สวัสดีครับ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญในตำนาน และมีเรื่องเล่าขานต่างๆเกี่ยวกับเหรียญเหรียญนี้ เหรียญที่ผมจะมาพูดถึงอยู่นี้นะครับ นั่นก็คือเหรียญพระราชทานผู้ไปสงครามเวียดนาม เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบ มกราคมปีพศสองพันห้าร้อยสิบ นับเป็นสงครามครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย ที่ไทยได้ส่งกองกำลังพลของตนเข้าไปทำการรบถึงในพื้นที่ของประเทศเวียดนาม รวมทั้งได้เป็นฐานทัพสำหรับส่งเครื่องบินรบของอเมริกา เข้าไปโจมตีเวียดนามเหนือ สงครามยังไม่กระจายครอบคลุมจากเวียดนามเหนือเข้าสู่ลาว ตามเส้นทางโฮจิมินห์และภาคตะวันออกของกัมพูชา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ทรงพระราชทานให้เหล่าทหารกล้าในครั้งนั้น และเป็นเหรียญที่ได้รับการปลุกเศกจากพระเกจิดังๆอีกหลายท่าน ถือว่าเป็นอีกเหรียญที่ค่อนข้างหายาก และมีราคาค่อนข้างสูงพอสมควร เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างมาก และช่วงนี้ได้มีการทำเหรียญปลอมขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ต้องศึกษาและดูให้ดีๆนะครับ เหรียญที่มีราคาและเป็นที่ต้องการของนักสะสม แน่นอนครับ ย่อมมีการทำเหรียญปลอมออกมาจำหน่ายแน่นอน เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของเหรียญกันนะครับ ว่าด้านหน้าของเหรียญเป็นแบบไหน ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นพระปรมาภิไธยย่อ พปร ส่วนด้านบนจะเป็นพระมงกุฎเปล่งลักษมี ลักษณะของเหรียญจะเป็นเหรียญอาร์ม ส่วนด้านหลังของเหรียญก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า พระราชทานผู้ไปสงครามเวียดนาม ด้านล่างจะเขียนพศ เป็นพศสองพันห้าร้อยสิบ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมเหมือนกัน และมีราคาที่ค่อนข้างสูงถึงหลักพันกันเลยทีเดียวนะครับ ตามกลุ่มซื้อขายตอนนี้ ก็หายากแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็จะมีนักสะสมที่สะสมไว้เพื่ออนาคตนะครับ ก็ซื้อกันไปหลายเหรียญกันเลยทีเดียว ใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็รีบหาสะสมกันได้แล้วนะครับ ก่อนที่ราคาจะพุ่งไปสูงมากกว่านี้นะครับ เอาละครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ผิดถูกอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ติเตือนกันได้นะครับ ผมจะได้นำไปปรับปรุงและแก้ไข อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ จะได้รับรู้ข่าวสารก่อนใคร ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายในช่องช่องนี้ เกี่ยวกับเหรียญ เกี่ยวกับธนบัตรที่ระลึกหายาก ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ